สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้แอดวานก็จะมาเล่าไฮไลท์นะคะประเด็นสำคัญของนิยายในภาคของเทียนฉี่แล้วก็เยี่ยหมีนะคะ Chasing The Moon ค่ะตอนไฮไลท์ที่สามนั้นเราจบกันไว้ที่ฝาแฝดนะคะไปซีแล้วก็ไปซัวเนี่ยก็ถูกลักพาตัวไปเพราะว่าก็เที่ยวเล่นจนเพลินในเทศกาลโคมไฟแล้วก็เกิดหลงกับทางคณะนะคะของจวนของท่านนายพลหรือว่าท่านแม่ทัพใหญ่ไปชินนั่นแหละค่ะผู้เป็นพ่อเอาละทีนี้นะคะพอเข้าไฮไลท์ที่สี่ก็คือเด็กหญิงสองคนนะคะก็อยู่บนเกียนวัวเนี่ยแหละค่ะก็ถูกมัดรวมอยู่กับกองหญ้าแล้วก็ด้านข้างก็เต็มไปด้วยถังที่บรรจุสิ่งปฏิกูลนะคะเหมือนกับอุจจาระสัตว์อะไรแบบนี้จะเอาออกไปเพื่อที่จะไปทำการเกษตรนะคะก็ไอ้คนที่มันลักพาตัวมันก็บอกกับเหล่าทหารที่อยู่ที่ประตูเมืองว่าอย่างนั้นแหละค่ะสายตานะคะของเด็กหญิงทั้งคู่นี่ก็เหมือนกับว่าสิ้นหวังแล้วก็เป็นกังวลแต่ว่าพวกเขาทั้งคู่นั้นไม่กลัวนะคะเพื่อนๆพวกนางนั้นก็เหมือนกับว่าตอนเนี้ยในช่วงอายุนี้คือเป็นเด็กหญิงอายุเพียงแค่ เจ็ดแปด ขวบเท่านั้นเองค่ะปกติแล้วชีวิตนั้นนะคะของเด็กน้อยสองคนเนี้ยก็มีแต่แบบว่ามีคนเอาใจแล้วก็เป็นคนที่เอาแต่ใจตนเองแล้วก็ไม่เคยที่จะโดนทำร้ายแบบนี้นะคะไปซีนี่ก็แบบว่าทำเสียงอู้อี้นะคะอู้อี้อู้อี้แบบแบบพูดกับไปสัวนี่ว่าเออเนี่ยเป็นเพราะเจ้าเชียวข้านั้นไม่อยากจะออกมาดูโคมไฟหรอกนะข้าน่ะแค่อยากจะดูแค่แบบการเล่นกลนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเจ้าก็พาข้าเดินไปดูโคมไฟตรงโน้นตรงนี้เป็นไงล่ะตอนนี้โดนจับจะทำยังไงดีคือที่หวานบอกว่าพูดได้อู้อี้อู้อี้เพราะว่ามันมีผ้าคีริ้วผืนแบบเล็กๆอ่ะก้อนเล็กๆนะคะใส่ปากของพวกนางอยู่แต่ว่าก็ยังพอที่จะทำเสียงอู้อี้อู้อี้ได้ค่ะไปซัวนะคะเด็กน้อยไปซัวก็เถียงว่าเอ้าจะเอามาโทษแต่ข้าได้ยังไงเจ้าก็ผิดนะเจ้าไม่ยอมรับมันเองแหละทั้งไปซีแล้วก็ไปซัวนะคะด้วยความที่เป็นคู่แฝดกันค่ะแม่ก็แม่คนเดียวกันนะคะสายเลือดเดียวกันมาตั้งแต่เกิดแล้วเพราะฉะนั้นคู่นี้นะคะบางครั้งก็แค่มองตากันก็รู้ได้ว่าอีกฝ่ายนั้นคิดอะไรอยู่โดยที่ไม่ต้องพูดค่ะต่อมานะคะไอ้เกียนวัวเนี่ยมันก็ได้หยุดกระทันหันหน้าผากของเด็กทั้งคู่ก็ชนเข้ากับไอ้ถังบรรจุอุจจาระสัตว์นั่นแหละนะคะทั้งคู่ก็ส่งเสียงอู้อี้ประมาณว่าเจ็บหน้าผากค่ะ <laughs> คือทั้งรู้สึกเจ็บแล้วก็ทั้งเหม็นกลิ่นมูลสัตว์มากๆเลยนะคะเด็กหญิงทั้งสองก็รีบหันมามองหน้ากันแล้วต่างคนต่างก็เห็นดวงตาที่เป็นกังวลของกันและกันค่ะทีเนี้ยไอ้เกียนวัวเนี่ยมันก็ไม่ได้เดินทางต่อไปในทิศใต้อีกต่อไปแล้วนะคะ มันเลี้ยวค่ะเลี้ยวที่มุมมุมหนึ่งแล้วก็ขับต่อไปนะคะเด็กหญิงทั้งสองก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติเป็นไปได้ไหมว่าพวกเนี้ยมันกำลังที่จะกลับเข้าไปในเมืองนี่ไม่ใช่การที่จะเอาเกียนวัวนั้นวิ่งไปทางใต้อีกต่อไปแล้วแต่มุ่งไปทางเหนือต่างหากล่ะเหมือนกับว่าจะอยู่รอบๆกำแพงเมืองนี่แหละคนลักพาตัวเนี่ยต้องการพาพวกนางไปทางเหนือตั้งแต่แรกแล้วเพียงแต่ที่ทำทีว่ามาทางใต้เนี่ยก็เป็นการลวงเท่านั้นเองทีนี้นะคะบริเวณนอกกำแพงเมืองด้านเหนือนั้นมันมีอะไรเด็กสองคนนี้ฉลาดนะคะเพื่อนๆเอ๊ะมันก็ไม่มีอะไรนี่นอกจากสุสานจักรพรรดิเขาจะพาพวกเราไปสุสานจักรพรรดิเนี่ยท่านพ่อจะตามหาพวกเราเจอไหมนะไปซีก็ถามอูอีอูอีไปที่ไปซัวนะคะไปซัวค่ะก็พยายามเอนตัวไปแล้วก็แบบไปลูบหน้าผากของไปซีคือตอนนี้มือของทั้งคู่ถูกมัดอยู่นะคะไปซัวนั้นก็เริ่มร้องเพลงเสียงดังขึ้นค่ะเพราะว่าอยากจะให้คนนะคะได้ยินแต่ทันใดนั้นเองก็มีเสียงดังขึ้นมาว่าเงียบๆอยู่ดีๆไม่งั้นข้าจะขายพวกเจ้าให้กับโกหลันหยวนเมื่อได้ยินคำว่าโกหลันหยวนนะคะก็ทำให้ไปซัวเนี่ยกลัวมากๆค่ะนางเหลือบมองไปที่พี่สาวของนางคือไปซีเงียบๆนะคะนางก็กลัวว่าไปซีที่เป็นว่าที่ชายาขององค์รัชทายาทนั้นจะถูกขายให้กับโกหลันหยวนได้อย่างไรโกหลันหยวนเป็นเหมือนกับที่ค้ามนุษย์นะคะเพื่อนๆที่คนในเมืองหลวงก็รู้จักกันดีค่ะไปซีนั้นจะต้องเป็นฮองเฮาในอนาคตนางจะให้ไปซีนั้นถูกขายไม่ได้นี่ก็คือความคิดของไปซัวนะคะพวกเนี้ยมันต้องการอะไรนะพวกมันเป็นศัตรูของท่านพ่อหรือว่าพวกมันเนี่ยแค่ลักพาตัวพวกเรามาขายเอาเงินนะไปซัวก็ก้มหัวลงตอนนี้ยังรู้สึกผิดมากๆนะคะผู้ที่จับเด็กหญิงทั้งสองมาก็พูดคุยกันก็ทำให้รู้ว่าเป็นชายแบบเป็นพี่น้องที่แซ่เฉียนนะคะมีเฉียนตาแล้วก็เฉียนเอ๋อค่ะทั้งคู่นั้นดูผอมแห้งแต่ว่าเฉียนเอ๋อนั้นผอมกว่าเฉียนตานะคะเฉียนเอ๋อก็หลังค่อมด้วยเฉียนตานั้นค่อยๆเดินมามองเด็กหญิงทั้งสองที่อยู่บนเกียนวัวค่ะแล้วก็เอ่ยขึ้นมาว่าเอ้ยไอเด็กหญิงสองคนนี้ดูดีมีออร่ามากๆเลยนะคงจะเป็นลูกของเสนาบดีหรือรัฐมนตรีหรือเปล่าถ้าใช่พวกเราคงต้องถูกตามล่าไปตลอดแน่ๆอยู่ลำบากแล้วเฉียนเอ๋อมันก็พูดขึ้นมาว่าจะเป็นไปได้ยังไงพี่ใหญ่พี่ใหญ่ดูเสื้อผ้าที่เด็กใส่ก่อนสิเป็นผ้าเจียงหนานธรรมดาธรรมดาเองจะมีหญิงสาวจากตระกูลขุนนางที่อายุน้อยที่ไหนสามารถจะออกไปวิ่งเล่นได้เล่าจากนั้นนะคะเฉียนตามันก็ดึงคอเสื้อของเด็กหญิงทั้งสองคนออกมาจากเกียนวัวแล้วก็โยนลงพื้นดังตุ๊บค่ะจากนั้นก็ดึงเอาผ้าคีริ้วที่อุดอยู่ในปากของเด็กหญิงทั้งคู่ออกมานะคะเด็กทั้งสองก็ไอสองสามครั้งด้วยความเจ็บปวดค่ะ แล้วก็เงยหน้าขึ้นมองภาพตรงหน้า เอ๊ะ นี่มันเทือกเขาที่มีรูปร่างเป็นมังกร นี่นอกเมืองหรือ นี่หัวมังกรใช่ไหม นี่คือภูเขาด้านหลังของสุสานจักรพรรดิ สุสานจักรพรรดิงั้นหรือ คือไปซีก็เอ่ยขึ้นมาด้วยความตกใจนะคะ นางเคยได้ยินเรื่องเล่ามามากมายเลยทีเดียว สุสานจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่มักจะเย็นจัดแล้วก็น่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะความมืดมิดในเวลากลางคืน เด็กสาวสองคนนะคะ เรียกว่าเด็กหญิงหรือเด็กสาวดีอายุแปดขวบ เด็กหญิงสองคนนะคะ ตัวสั่นเป็นอย่างมากควบคุมไม่ได้เลยค่ะ ทั้งเฉียนตาและเฉียนเอ๋อนั้นก็ชะงักไปเพราะว่าสังเกตว่าเด็กน้อยสองคนนี้ทำไมรู้ล่ะว่าที่นี่มันคือที่ไหน ถ้าเป็นเด็กเล็กลูกชาวบ้านธรรมดาธรรมดาจะรู้เรื่องราวของสุสานจักรพรรดิได้อย่างไร ไปสัวก็ตะโกนถามไปว่า นี่คนแซ่เฉียน พวกเจ้ากล้าดียังไงถึงมาจับพวกข้า และพามาที่สุสานจักรพรรดิทำไมเฉียนเอ๋อก็จะเข้ามาตบไปซัวที่ถามอย่างหยิ่งยโสนะคะ แต่ว่าทางเฉียนต้านั้นก็รีบห้ามเอาไว้บอกว่าอย่า อย่าสร้างปัญหาเพิ่ม รีบๆจัดการให้เรียบร้อยเถอะ เราจะได้รีบกลับเข้าเมืองเร็วๆ เพื่อจะไม่ให้ใครนั้นสังเกตเห็นเชียนเอ๋อมันก็เลยหดมือกลับไปนะคะ ไม่ตบไปซัวค่ะ เชียนเอ๋อนั้นดูตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เมื่อมองไปที่เด็กหญิงทั้งสองคนอีกครั้งจากนั้นมันก็เดินไปนั่งคุกเข่าลงที่กลางพื้นที่เปิดโล่งนะคะ ตรงกับหน้าสุสานของจักรพรรดิค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็หยิบกริชขึ้นมาอันหนึ่งนะคะ กริชนั้นก็มีสีดำบริสุทธิ์เลยค่ะ พร้อมลวดลายโบราณสลักเอาไว้ จากนั้นก็เริ่มมีกลิ่นเน่าๆนะคะ แล้วก็ควันสีดำๆลอยขึ้นมาในบริเวณรอบๆกริชค่ะ จากนั้นนะคะมันน่ะไอเนี่ยไอเฉียนเอ๋อเนี่ยมันก็เอาไอกริชเนี่ยนะคะเฉือนเข้าไปที่ข้อมือของตัวเองค่ะ จนแขนของเฉียนเอ๋อนั้นคือเห็นได้แบบว่าลึกไปถึงกระดูกสีขาวเลย แต่ที่น่าแปลกใจและน่าสะพรึงกลัวก็คือไม่มีเนื้อ แล้วก็ไม่มีเลือดหยดแม้แต่หยดเดียวภายในร่างของเฉียนเอ๋อค่ะ แต่ว่าเฉียนเอ๋อนั้นดูมีความสุขมากๆ ไปสัวก็ตะโกนถามไปว่านี่เจ้า เจ้าเป็นใครกัน เป็นคนหรือเปล่าไปซัวออกมายืนบังไปซีเอาไว้นะคะ กะว่าปกป้องไปซีเต็มที่ค่ะ เชียนเอ๋อก็ตอบว่ามนุษย์เหรอ พร้อมกับยิ้มอย่างเย้ยหยัน ข้าเป็นคนที่จะส่งพวกเจ้าไปบูชาเทพเจ้ายังไงล่ะ เลือดเนื้อของเจ้าจะต้องถูกสังเวย ไปซีแล้วก็ไปซัวค่ะ เคยได้ยินเรื่องราวมามากมายเกี่ยวกับของเซียนปีศาจสัตว์อสูรในหนังสืออ่านเล่นนะคะ แต่ว่าพวกนางนั้นก็ไม่เชื่อว่ามันจะมีแบบนี้จริงๆในโลกค่ะในโลกมนุษย์นะคะ จะมีสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์อยู่ได้อย่างไรกัน ไปซีค่ะ ค่อยๆยืนขึ้น ขยับมาอยู่ด้านหน้าของไปซัว แล้วเอ่ยขึ้นว่า พ่อของข้าน่ะคือแม่ทัพใหญ่นะ นายพลไปชิน ของแคว้นจู พร้อมกับจ้องไปที่สองเฉียนนั่นอย่างดุเดือดเลยนะคะ และข้าเองเนี่ยก็คือว่าที่พระชายาของรัชทายาทอนาคตคือฮองเฮาของแคว้นที่ได้รับการแต่งตั้งจากจักรพรรดิไม่ว่าเจ้าจะเป็นมนุษย์หรือปีศาจหรือเจ้าเป็นผีตราบใดที่พวกเจ้ากล้าแตะต้องพวกเราฝ่าบาทแล้วก็ท่านพ่อของข้าเนี่ยจะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่นอนเฉียนต้าค่ะพอมันได้ยินแล้วมันก็ขมวดคิ้วนะคะเอ้ยเด็กหญิงสองคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆคาดไม่ถึงว่าเป็นบุตรีของนายพลไปจินผู้ยิ่งใหญ่จะมาหลงทางในเมืองหลวงได้ในเมืองหลวงตอนนี้จะต้องเกิดความโกลาหลอยู่แน่ๆชีวิตของพวกเราลำบากแล้วไอ้สองเฉียนนี่มันก็คุยกันนะคะเฉียนตาก็หันขวับไปมองเฉียนเอ๋อด้วยความโกรธนี่เอาปัญหามาใช่ไหมเอาอย่างนี้แล้วกันหากเซินจินนั้นลบความทรงจำของพวกนางเนี่ยเราก็ส่งพวกนางกลับเข้าเมืองไปอย่างเงียบๆดีไหมก็จะไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงล่ะนอกจากเมืองหลวงแล้วก็ไม่มีที่อื่นในโลกนี้ที่มีเด็กเป็นจำนวนมากแล้วก็ที่มีรากวิญญาณคุณภาพสูงแบบนี้เนี่ยพวกเขาต้องใช้เพื่อให้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ในขณะที่เฉียนตานั้นกำลังลังเลว่าจะพาเด็กน้อยสองคนนี้กลับไปส่งที่ในเมืองดีไหมก็เกิดลมกรรโชกแรงพัดผ่านมาแล้วก็กลิ่นเหม็นเน่ามากกว่าเดิมเป็นสิบสิบเท่าปรากฏขึ้นมาจากใต้พื้นดินตอนนี้พื้นดินกำลังแตกแล้วก็แยกออกจากกันนะคะยาวด้านละสามเมตรแล้วก็ลึกลงไปใต้ดินสามเมตรค่ะจากนั้นก็มีบุคคลคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นก็อยู่ตอนนี้อยู่ในหลุมนะคะแต่ว่ายืนอยู่ก็สวมเสื้อคลุมสีดำปิดไปทั้งตัวค่ะทั้งเฉียนตาแล้วก็เฉียนเอ๋อเห็นก็ดีใจมากรีบคุกเข่าลงและเรียกว่าท่านเซินจินท่านเซินจินไปซีแล้วก็ไปซัวก็มองหน้ากันอารมณ์แบบว่าเฮ้ยนี่มันตัวอะไรฟะชายคนนี้นะคะก็ถอดเสื้อคลุมที่คลุมศีรษะออกก็เผยให้เห็นใบหน้าที่ชั่วร้ายแล้วก็ดุร้ายค่ะดวงตาเป็นสีแดงพร้อมกับเอ่ยว่าเด็กน้อยเจ้าคือว่าที่ชายาของรัชทายาทงั้นหรือชายชุดดำมันก็จ้องมองไปที่ไปซีนะคะเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นค่ะดวงตาของมันนะคะเต็มไปด้วยความโลภไปซีนะคะตอนนี้มือแล้วก็ตัวสั่นมากๆก็ตอบไปว่าใช่ข้านี่แหละว่าที่ชายาของรัชทายาทมันจะดีกว่าถ้าคือพูดยังไม่ทันจบพูดได้แค่นี้มันจะดีกว่าถ้าไอ้เจ้าชุดดำมันก็พูดว่าปล่อยเจ้าไปอย่างนั้นหรือชายในชุดดำมันก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่งแล้วก็พูดมาว่าข้านั้นไม่กลัวแม้แต่จักรพรรดิแห่งวังเก้าสวรรค์แล้วข้าจะมาสนใจแค่จักรพรรดิเมืองมนุษย์ธรรมดาธรรมดาทำไมจากนั้นมันก็เลียริมฝีปากค่ะโชว์ฟันที่แหลมคมแล้วมันก็มองไปที่ไปซีอย่างมีความสุขแล้วก็เอ่ยว่าอ่า ตามที่คาดเอาไว้เจ้านั้นดวงสูงส่งเนี่ยเจ้ากลับชาติมาเกิดด้วยชะตากรรมหลังดวงดาวเมื่อข้าได้กินเจ้าอย่างน้อยอาการบาดเจ็บครึ่งหนึ่งทางกายของข้าก็จะหายดีเฉียนเอ๋อกับเฉียนตาก็รีบประจบประแจงบอกขอแสดงความยินดีกับท่านเซินจินด้วยตราบใดที่ร่างกายของท่านเซินจินยังปลอดภัยดีข้าพี่น้องก็จะเสี่ยงชีวิตเพื่อไปจับวิญญาณกลับมาจากเมืองหลวงให้กับท่านแล้วก็ถือว่าวิญญาณทั้งสองนี้ข้านั้นนำมาก็ไม่เสียเปล่าเซินจินพวกเราทีนี้นะคะไอ้คนชุดดำก็พูดต่อว่านี่พวกเจ้าจะรีบไปไหนชายในชุดดำตะคอกอย่างเย็นชาแล้วก็พูดต่อว่าหลังจากที่ข้าสนุกกับมันเสร็จแล้วข้าจะปฏิบัติต่อพวกเจ้าอย่างเลวร้ายเมื่อเฉียนตากับเฉียนเอ๋อได้ยินนะคะก็เกิดความกลัวขึ้นมาค่ะโอ้ยเซินจินอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะมันก็รีบถอยกันไปทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นนะคะนี่สัตว์ประหลาดอย่ามากินพี่สาวของข้านะก็เป็นเสียงที่ไพเราะมากๆดังมาจากด้านหลังของปายซีนะคะเป็นปายสัวนั่นเองค่ะก็ก้าวออกมาจากด้านหลังของปายซีปายซีที่จะดึงแขนของปายซัวเอาไว้นะคะแต่ว่าปายซัวนั้นก็ยกมือห้ามปายซีเอาไว้จากนั้นตอนนี้พี่น้องทั้งสองคนเนี่ยก็ต้องการที่จะแบบให้คนหนึ่งมีชีวิตรอดไปได้นะคะไปซัวก็เล่นไม้แข็งหันไปต่อว่าไปซีว่าเนี่ยเพราะความเอาแต่ใจของไปซีทำให้นางต้องมาลำบากไปด้วยข้านะเกลียดเจ้าที่สุดไปให้พ้นไปซีที่ได้ยินก็ริมฝีปากสั่นนะคะดวงตาก็เต็มไปด้วยน้ำตาไปซัวนั้นก็ผลักไปซีออกไปอย่างแบบแรงเลยค่ะแล้วก็รีบไปคุกเข่าต่อหน้าของชายที่ใส่เสื้อคลุมสีดำบอกว่า เจ้าน่ะกินข้าเถอะสัตว์ประหลาดตัวนี้มันก็หัวเราะแล้วก็พูดกับไปซัวว่าฮึมข้าจะกินทั้งสองคนนั่นแหละข้ามีอะไรจะต้องกลัวกับพวกมนุษย์กันล่ะนี่ไปซัวของพวกเราก็ใช้ปัญญานะคะแล้วก็เตือนไปว่าถึงแม้ว่าเจ้านั้นจะไม่กลัวมนุษย์แล้วก็ฆ่าคนอย่างง่ายดายแต่ความมีตัวตนอยู่บนโลกนี้ของเจ้าจะต้องถูกเปิดเผยท่านพ่อข้าเป็นนายพลเป็นแม่ทัพใหญ่ตอนนี้คงตามร่องรอยของพวกข้าไปทางใต้แต่เจ้าเชื่อเถอะเพียงแค่เขาสำรวจเส้นทางแค่สองชั่วยามเขาก็จะรู้แล้วว่าพวกเจ้าไม่ได้ไปทางใต้พวกเขาจะต้องย้อนมาทางเหนือและพบพวกเจ้าแน่ๆต่อไปพวกเจ้าไม่สามารถจะหลบในสุสานจักรพรรดิได้อีกเลยเพียงแต่เจ้าปล่อยพี่สาวข้าไปให้นางกลับเข้าเมืองไปพบพ่อก่อนที่ท่านพ่อนั้นจะมาพบสุสานจักรพรรดินางนั้นจะไม่บอกใครแน่นอนเรื่องของเจ้าทั้งเฉียนเกอและเฉียนตาก็ทึ่งในความกล้าหาญของไปซัวที่กล้าต่อรองกับเซินจินของพวกมันเป็นอย่างมากนี่ชายชุดดำก็ตบมือสามสามครั้งนะคะแบบปรบมือ ดี นี่เจ้าพูดได้เต็มปากช่างมีความกล้าหาญสมกับเป็นบุตรีของแม่ทัพ เจ้านั้นช่างกล้าหาญยิ่งกว่าท้องฟ้าซะอีกนะ ชายในชุดดำก็จ้องมองหน้าไปซัวค่ะ แล้วก็เอ่ยขึ้นว่าข้าแปลกใจจริงๆว่าทำไมจักรพรรดิเมืองมนุษย์ไม่เลือกเจ้าให้เป็นว่าที่ชายารัชทายาท อ่าฮะก็คือไอ้ชายชุดดำมันก็จ้องไปที่ไปซัวแล้วมันก็บอกอ้าแต่นะโชคชะตาก็คือโชคชะตาไม่ว่าเจ้าจะฉลาดแค่ไหนเจ้าก็ไม่ดีเท่าไปซีข้าเห็นได้ชัดว่า สาวน้อยเจ้าไม่มีออร่าในตัวเจ้าด้วยซ้ำก็คือพลังจิตวิญญาณนะคะของไปซัวนั้นอ่อนมากๆค่ะไม่มีไม่มีออร่านั่นเองแต่ว่าของไปซีนะคะดวงชะตาที่เกิดมาแค่ไม่กี่ไม่กี่นาทีที่แตกต่างกันเนี่ยแต่ว่าไปซีมีออร่าของพลังวิญญาณเนาะอันนี้เพื่อนๆคงจะเข้าใจนะคะเอาล่ะในนี้ไอ้ปีศาจตัวดำเนี่ยมันดูออกอ่ะมันก็บอกว่าสาวน้อยเจ้านั้นไม่มีออร่าในตัวเจ้าด้วยซ้ำเจ้ายังต้องการจะมาหลอกเทพองค์นี้อยู่อีกหรือไม่ล่ะชายชุดดำนะคะมันก็หันขวับไปที่ปายซีทันทีค่ะแววตาก็กระหายเลือดมากๆเลยแล้วก็พูดว่าข้าสนใจแต่จิตวิญญาณไม่สนใจคนฉลาดข้าไม่ต้องการให้ใครพบร่องรอยแต่ตราบใดที่ข้ากินเจ้าเด็กหญิงคนนี้ซะข้าก็สามารถท่องไปทั่วใต้หล้าได้ทำไมข้าต้องซ่อนตัวในสุสานจักรพรรดิในโลกมนุษย์อีกเล่าแม้แต่ดวงอาทิตย์ก็มองไม่เห็นหลังจากที่เขาพูดจบนะคะชายในชุดเสื้อคลุมสีดำก็ยกมือขึ้นชี้ไปที่ปายซีแต่ปายซัวค่ะก็รีบกระโดดเข้าไปกอดร่างของไอ้ชายชุดดำไว้แน่นแล้วก็ตะโกนบอกให้ปายซีรีบไปรีบไปหาท่านพ่อปายซัวก็ตะโกนอย่างเกรี้ยวกราดชายชุดดำก็คำรามว่าอย่าแม้แต่จะคิดว่าจะหนีไปได้จากนั้นมันก็ยกเท้าเตะเด็กหญิงนะคะเตะเด็กน้อยปายซัวออกไปจากตัวโดยแทบที่ไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลยค่ะปายซัวของพวกเราก็กระเด็นไปพร้อมกับซี่โครงหักไปสี่ซี่เลยนะคะจากนั้นเด็กน้อยก็กระอักเลือดออกมาแล้วก็ล้มลงกับพื้นค่ะเชียนต้ากับเชียนเอ๋อนะไอ้สองเฉียนนี่มันก็รีบมาจับตัวของปายซัวเอาไว้เพราะกลัวว่าจะไปรบกวนความสุขของเซินจินในการที่จะกินจิตวิญญาณของปายซีค่ะไปซีเห็นปายซัวได้รับบาดเจ็บก็จะวิ่งไปหานะคะแต่ว่าก็ถูกพลังของไอ้ชายชุดดำเนี่ยยกร่างเด็กน้อยขึ้นลอยขึ้นไปบนอากาศแสงสีดำเนี่ยมัดไปซีอย่างแน่นหนาแล้วก็ค่อยๆลอยเข้าหาชายชุดดำทีละน้อยทีละน้อยดวงตากระหายเลือดแล้วก็ระโมบเปล่งประกายออกมาจากชายในชุดดำพร้อมแยกเขี้ยวที่น่าสะพรึงกลัวของเขาออกมาไปส่วนนั้นตะโกนอาซีแต่ก็ถูกพี่น้องเฉียนนั้นจับกดพื้นเอาไว้อย่างแน่นหนา ไปสีที่กำลังลอยเข้าไปหาไอ้ชายชุดดำอย่างช้าๆช้าๆก็เอ่ยขึ้นมาว่าแม้ว่าข้าจะต้องตายข้าก็ไม่ยอมให้เจ้าได้ทำสำเร็จจากนั้นไปสีก็ดึงเอาปิ่นปักผมออกมาแทงไปที่คอของตัวเองอย่างไม่ลังเล อาซีไปสัวก็ตะโกนสุดเสียงค่ะทีนี้เลือดสดๆนะคะก็ไหลออกมาจากคอสีขาวของเด็กน้อยไปซีอย่างพรั่งพรูกระเด็นมาไกลจนเข้าตาของไปซัวไปด้วยโลกทั้งโลกของไปซัวตอนนี้เปื้อนไปด้วยเลือดทันทีชายชุดดำและไอพี่น้องเฉียนต่างก็ตกตะลึงกับฉากที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนี้ไม่ไกลนั้นไปชินค่ะผู้เป็นพ่อกำลังตามล่องรอยของเกียนวัวมาได้ยินเสียงกรีดร้องของเด็กหญิงสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างมากแล้วก็รีบนำกองทัพของเขาไปที่เนินเขาด้านหลังสุสานจักรพรรดิตามทิศทางของเสียงทันทีตอนนี้นะคะที่กลางอากาศเนี่ยร่างของไปซีนั้นก็ห้อยค่ะคือตายนะคะแล้วก็ลอยอยู่กลางอากาศนะคะแล้วก็ปิ่นปักผมสีเขียวนั้นก็ล่วงหล่นจากมือของไปซีตกสู่พื้นแล้วก็หักเป็นสองท่อนค่ะไปซัวนั้นก็น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาที่เปื้อนเลือดของไปซีปิ่นนั้นปิ่นนั้นเป็นปิ่นที่อาเหนียงมอบให้พวกนางตอนอายุได้เจ็ดขวบไปซีชอบใส่ติดตัวตลอดเวลาแต่ไปซัวนั้นนางอ่ะชอบเอาเชือกมาผูกผมมากกว่าที่จะปักปิ่นนางเลยไม่ได้เอาปิ่นมาด้วยตอนนี้นางไม่สามารถแม้แต่จะตายไปพร้อมกับอาซีได้ชายในชุดดำได้สติค่ะกลับมาแล้วนะคะมันก็ส่งเสียงที่แบบผิดหวังออกมาแล้วก็จ้องมองไปที่ร่างของไปซีที่ตายไปแล้วความโกรธที่ไม่สามารถควบคุมได้ปรากฏขึ้นมาในดวงตาความตายเป็นเหมือนตะเกียงที่ดับลงทุกสิ่งเข้าสู่การเกิดใหม่แม้ชะตากรรมก็จะหายไปไม่ต้องพูดถึงพลังวิญญาณชายชุดดำมันก็โกรธมากคำรามออกมาต่อร่างนะคะของไปสีนางสารเลวเจ้าทำแบบนี้กับข้าข้าจะให้เจ้ากลายเป็นเถ้าถ่านแล้วก็ตกลงไปในนรกตลอดกาลไปสัวค่ะที่ถูกไอ้สองเฉียนนั้นกดเอาไว้กับพื้นพยายามยืนขึ้นเพราะนางจะไม่ยอมให้ชายชุดดำนั้นโยนร่างของไปซีไปในควันสีดำนั่นแม้ว่าไปซีจะเสียชีวิตไปแล้วนางก็ไม่สามารถให้อาซีนั้นเดินทางไปคนเดียวได้ในช่วงเวลานั้นเองนะคะในขณะที่ความมืดมิดไร้ขอบเขตกำลังครอบคลุมบริเวณนั้นปรากฏลำแสงส่องลงมาบนพื้นโลกทุกสิ่งในโลกดูเหมือนจะหยุดลงกระทันหันรัศมีวิญญาณอันมืดมนไม่อยู่ที่นั่นอีกต่อไปแล้วกระดูกซี่โครงของปายซัวรู้สึกได้ว่ากำลังได้รับการรักษาเหมือนปาฏิหาริย์ปายซัวลืมตาขึ้นมาเห็นแสงรัศมีอ่อนๆผ่านดวงตาของนางไป นางเห็นร่างของไปสี่ค่อยๆลอยลงมาอย่างนุ่มนวลต่อหน้านางโดยมีแสงสีม่วงรองรับเอาไว้ไปสัวค่อยๆคลานเข้าไปจับมืออันเย็นเฉียบของไปสี่นี่เป็นฉากที่ยากจะลืมเลือนในชีวิตของไปสัวภายใต้พระจันทร์สีม่วงอันกว้างใหญ่มีร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ผมสีดำขลับเล่ากับน้ำหมึกและเขาสวมเสื้อคลุมโบราณภายใต้แสงจันทร์บัลลังก์ที่ถูกผนึกสีม่วงปรากฏขึ้นกลางอากาศเขาก็ไปนั่งลงอย่างสบายๆก่อนที่จะมองไปที่ชายในชุดคลุมสีดำใต้สุสานจักรพรรดิที่ตอนนี้ล้มลงไปกองที่พื้นและมองมาที่ผู้มาเยือนด้วยความตกตะลึงท่านมาได้อย่างไรมาได้อย่างไรเขาไม่ได้ปรากฏตัวในโลกในตอนที่หยวนฉี่เซินจินนั้นถูกทำลายกลายเป็นเถ้าถ่านเขาจะมาปรากฏตัวที่สุสานจักรพรรดิขนาดเล็กแบบนี้ในโลกมนุษย์ได้อย่างไรการทำลายล้างวิญญาณหรือตกสู่นรกชั่วนิรันดร์งั้นหรือ นอกจากเทพเจ้าแล้วมีใครในสามอาณาจักรที่กล้าพูดออกมาชายในชุดดำตัวสั่นภายใต้แรงกดดันทันใดนั้นแส้สีม่วงก็พุ่งตรงลงมาจากท้องฟ้าเข้ารัดล่างของชายในเสื้อคลุมชุดดำแล้วก็ลอยขึ้นไปบนอากาศเหมือนไปสี่เมื่อคู่ก่อนโอสวรรค์สวรรค์ได้โปรดชายชุดดำพูดด้วยเสียงเย็นชาท่านเทพเจ้าโปรดยกโทษให้ข้าด้วยได้โปรดปีศาจน้อยหนานไห่คังมู่ได้พบกับเทพเจ้าแล้วไปสัวผงะเมื่อได้ยินคำว่าเทพเจ้าจ้องมองคนที่อยู่ใต้พระจันทร์สีม่วงด้วยแววตาที่ว่างเปล่านี่คือเทพเจ้าจริงไหมนะนี่คือเทพเจ้างั้นหรือ คนที่มาก็คือเทียนฉี่นะคะเพื่อนๆเขามาที่อาณาจักรล่างเนี่ยเพื่อตามหาวิญญาณของเยี่ยหมีอีกครั้งในแม่น้ำแห่งการเกิดใหม่ของโอเกอร์นะคะโอเกอร์กับชิวเหยียนนะคะที่เป็นราชาแห่งแห่งเมืองผีนะคะซึ่งมันบังเอิญน่ะต้องมาผ่านทางนี้เพราะว่าทางเข้าอ่ะมันอยู่ที่บริเวณสุสานจักรพรรดิค่ะเพื่อนๆทีนี้นะคะด้วยอารมณ์ของเทพเจ้าแล้วเนี่ยโดยเฉพาะเทียนฉี่เนี่ยเขานั้นนะคะปกติแล้วเนี่ยมักจะเมินเฉยต่อความเป็นความตายของสรรพชีวิตอยู่แล้วในทั้งสามอาณาจักรเลยนะคะหากไม่ใช่เพราะความเศร้าโศกอย่างยิ่งของไปสัวที่แบบกรีดร้องอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้หยุดมองดูโศกนาฏกรรมใต้สุสานจักรพรรดิตอนนี้นั้นนะคะทั้งสองเฉียนค่ะไอเฉียนต้ากับเฉียนเอ๋อมันก็กลัวจนตัวสั่นนะคะคือพวกมันนั้นหลงเข้าใจมาตลอดว่าคังมูปีศาจแห่งทะเลจีนใต้เนี่ยเป็นเทพซะอีกมันก็เลยเรียกว่าเซินจินเซินจินอยู่ตลอดเวลานะคะที่ไหนได้วันนี้พวกมันได้มาพบกับเทพเจ้าตัวจริงสิ่งที่พวกมันทำมาให้กับคังมู่นั้นช่างไร้ประโยชน์จริงๆก็คือแบบว่าทำงานให้ผิดคนนะคะ คังมู่นั้นสร้างปัญหาในทะเลจีนใต้เมื่อสิบปีก่อนแล้วก็ถูกปิดล้อมบนต้าเจ๋อซานจากนั้นก็หนีไปยังโลกมนุษย์ค่ะด้วยความตื่นตระหนกนะคะก็ต้องมาหลบอยู่ที่ภายใต้สุสานจักรพรรดิในโลกมนุษย์ซึ่งก็เป็นทางเข้าสู่โลกวิญญาณก็คือเมืองผีนะคะแล้วก็มีเพียงลมหายใจของโลกวิญญาณเท่านั้นที่สามารถจะซ่อนกลิ่นสัตว์ประหลาดของมันได้ค่ะเพื่อที่เหล่าทวยเทพบนต้าเจ๋อซานคือพวกเซียนเนี่ยจะได้หาไม่พบนะคะมันถูกซ่อนอยู่ในสุสานจักรพรรดิมาเป็นเวลาสิบปีเพื่อรักษาบาดแผลของมันทุกเดือนจะต้องกลืนกินวิญญาณของมนุษย์มันอยู่ที่นี่มาสิบปีรอเวลาที่อาการบาดเจ็บหายก็จะเดินทางกลับทะเลจีนใต้เทียนฉี่ของพวกเราค่ะชี้นิ้วไปที่คังมู่จากนั้นแส้ของเทียนฉี่นะคะก็เหวี่ยงคังมู่ขึ้นไปในอากาศหมุนติ้วติ้วพร้อมทั้ง ผ่อนออกมาแล้วก็ฟาดลงไปที่ร่างของคังมู่นะคะสลับอยู่อย่างนี้ละค่ะเมื่อคังมู่เห็นว่าเทียนฉี่นั้นไม่มีความปราณีให้มันก็เลยแบบว่าเอาละกายร่างเดิมสู้ดีกว่ามันนั้นเป็นงูเก้าหัวค่ะแล้วมันก็พุ่งทะยานเหนือสุสานของจักรพรรดิแล้วก็ส่งเสียงคำรามแบบสั่นสะเทือนท้องฟ้าไอ้ตัวนี้นะคะมันไปที่ไหนกลิ่นมันก็เหม็นค่ะปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าแล้วก็พื้นดินเลยนะคะแต่ไม่ว่ามันจะหลบหลีกอย่างไรก็ไม่สามารถจะหลบหลีกแส้สีม่วงค่ะที่คอยพันรอบหางงูของมันแน่นจากนั้นก็เหวี่ยงพร้อมกับสลับกับฟาดไปตลอดเวลาทีนี้นะคะไอ้งูเก้าหัวนี่มันก็กระอักเลือดสีดำออกมาจากปากแล้วก็เอ่ยขึ้นว่าหากท่านไม่ไว้ชีวิตของข้าเนี่ยท่านก็เป็นเทพแห่งเผ่าปีศาจที่เปล่าประโยชน์นะท่านจะมาฆ่าแบบว่าปีศาจอย่างข้าทำไมเพราะว่าเทียนฉี่นี้มีอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะเขาเป็นเทพเจ้าแห่งปีศาจด้วยค่ะเทียนฉี่ไม่แม้แต่จะมองมันนะคะแล้วแบบว่าในฐานะนะของเทพของเผ่าปีศาจเนี่ยเจ้าตายวันนี้ถือว่าสมควรแล้วข้าละอายใจมากที่ปล่อยให้เจ้ามีชีวิตมานานขนาดนี้นี่ไอ้งูเก้าหัวมันก็คำรามออกมาค่ะแล้วมันก็เปลี่ยนหัวใหญ่หัวหนึ่งของมันเป็นแขนของมนุษย์พร้อมเรียกกระบี่ออกมานะคะส่วนอีกหัวหนึ่งมันก็แบบว่าอ้าปากกว้างแล้วก็แบบหันไปทางไปซัวค่ะมันจะกลืนกินมนุษย์เนี่ยแหละคือจะตายแล้วยังไงก็ต้องกินนะคะต้องอิ่มไปซัวได้กลิ่นเหม็นอย่างรุนแรงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะไปซัวก็กอดร่างของไปซีที่นอนแน่นิ่งอยู่แน่นเลยค่ะแล้วก็เงยหน้ามองไปที่เทียนฉี่นะคะที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ดวงตาคู่นี้ก็เต็มไปด้วยความหวังและความปรารถนาเช่นเดียวกับความไว้วางใจจากใจจริงที่นางก็ไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำเพียงแวบเดียวค่ะเทียนฉี่นั้นหันมามองไปซัวเขาหันมามองนางแสงสีม่วงพุ่งทะลุท้องฟ้าพลังของสัจเทพปรากฏขึ้นและหัวงูขนาดใหญ่กลายเป็นเถ้าถ่านไปทั้งเก้าหัวก่อนที่มันนั้น จะได้ร้องขอความเมตตาด้วยซ้ำ หลังจากนั้นทุกอย่างก็เงียบสงบ และดวงจันทร์สีม่วงก็ส่องแสงบนโลก หลังจากนั้นนะคะ สัจเทพเทียนฉี่ของพวกเราค่ะ เขาก็ลอยแบบหล่อๆออกมาจากบัลลังก์ที่เขานั่งอยู่นะคะ มายืนอยู่ข้างหน้าของเด็กหญิงไปซัวค่ะ เอาละค่ะสำหรับไฮไลท์ที่สี่นะคะ หวานก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ โอ้โห เรื่องราวแบบเข้มข้นมากๆเลยนะคะสำหรับไฮไลท์ที่สี่นี้ก็จะเป็นนิยายประมาณสามตอนนะคะ ที่หวานสรุปมาให้เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปต่อกันไฮไลท์ที่ห้ายิ่งหนึบๆกว่านี้อีกค่ะ เพราะว่านะคะเพื่อนๆไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวไปซีจะฟื้นคืนชีพนะคะ แล้วนั่นก็เป็นเหตุผลที่ไปซัวนั้นนะคะ ตั้งใจที่จะบำเพ็ญเพียรที่จะกลายไปเป็นเซียนแล้วก็ขึ้นไปเป็นเทพให้ได้ค่ะ เดี๋ยวพบกับหวานใหม่นะคะ ในไฮไลท์ที่ห้านะคะ ของภาคเทียนฉี่เย่วหมีค่ะ Chasing the Moon นะคะ มีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ